ยังไงก็จะย้ายเยอเคเรสไม่ขอกลับไปซ้อมกับลิสบอน เรียกได้ว่าอนาคตของวิกตอร์เยอเคเรสนะครับกองหน้าตัวเก่งของลิสบอนเนี่ยน่าจะจบกันไม่ค่อยสวยเลยครับเพราะล่าสุดครับมีรายงานอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะฮะเขาบอกว่าวิกตอร์เยอเคเรสเนี่ยกองหน้าของลิสบอนครับแจ้งต่อประธานสโมสรนะครับอย่างเฟเดริโกวารันดัสบอกว่าเขาต้องการจะย้ายทีมและไม่ขอลงสนามในสีเสื้อของลิสบอนอีกครับโดยกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับตกเป็นข่าวเรื่องความต้องการการย้ายทีมเนี่ยมานานแล้วฮะแล้วก็มีสองสโมสรที่จ่อแล้วคืออาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ดราม่าตรงที่ว่าค่าตัวที่ตกลงไว้ตอนแรกเนี่ยประธานสโมสรไปเพิ่มซะอย่างนั้นครับซึ่งณตอนนี้อาร์เซนอลก็มองว่าแพงไปไม่ต้องการจ่ายเงินระดับ แปดสิบ ล้านในการคว้าตัวเยอเคเลสครับมองว่า หกสิบ ล้านก็น่าจะเพียงพอแล้วครับโดยโรมาโน่เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเยอเคเลสได้แจ้งไปยังประธานสโมสรเป็นการส่วนตัวแล้วว่าจะย้ายทีมและจะไม่ขอกลับมาซ้อมจะไม่ขอกลับมาลงเล่นในสีเสื้อของลิสบอนอีกครับเยอเคเลสเนี่ยต้องการบทบาทใหม่และเขาก็รู้สึกเสียใจที่ประธานสโมสรเนี่ยกลับลำหลังจากที่เคยให้สัญญาว่าจะให้ย้ายทีมในราคาที่มันถูกลงไปได้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ขอกลับไปซ้อมแล้วนะฮะนี่คือรายงานจากสื่อโปรตุเกสแล้วก็โรมาโน่นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับเยอเคเลสย้ายแน่ๆแต่ว่าจะย้ายแบบไหนแล้วก็น่าจะจบกันไม่ค่อยสวยครับเพราะว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเยอเคเลสกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมแล้วก็โอ้โหแบกทีมครับพาลิสบอนเป็นแชมป์มากมายฮะแต่ว่าพอมาจบกับการย้ายทีมด้วยมีการทะเลาะกับประธานสโมสรเนี่ยเรื่องค่าตัวเนี่ยแบบนี้น่าจะจบไม่สวยครับแล้วก็ feedback แฟนๆลิสบอนเนี่ยกลายเป็นว่าก็เข้าข้างประธานสโมสรด้วยเพราะเขามองว่าเยอเคเลสจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลในการขายแล้วก็มาสร้างทีมใหม่มาซื้อนักเตะใหม่ได้แต่พอเจ้าตัวงอแงเพื่อบีบให้สโมสรขายถูกๆเนี่ยแฟนบอลก็เลยทัวร์ลงใส่เยอเคเลสกันไม่พักเลยครับกลายเป็นว่าจากฮีโร่ของทีมกลายเป็นกำลังจะออกจากทีมแบบจบไม่สวยเลยสำหรับวิกตอร์เยอเคเรสครับ